อ่าสวัสดีครับผมตาหนุ่มมาอีกแล้วนะครับผมอ่า สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมเกี่ยวกับงานเอ่อ บอร์ด high volt นะครับผมเนาะ อินเวอร์เตอร์แบบ high volt นะครับผมเนาะตอนนี้ นะครับผมก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็นลักษณะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะคลิปที่แล้วนะครับผมให้ดู การประกอบนะครับบอร์ดผสมไฟนะ เป็น ไดโอดนะครับนี่ครับไดโอด bridge ไดโอด ไดโอด bridge หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมเนาะหรือจะเรียกว่าอะไรนะ grid กูนะครับผม จะผสมไฟนะครับตัวนี้เป็นตัวผสมไฟนะ ระหว่างไฟบ้านนะครับไฟบ้านไฟ เอ ซี กับไฟ ดี ซี นะครับผมเนาะ คือตอนนี้นะครับผมได้ประกอบบอร์ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลยจะมาลองดูกันนะครับผมเนาะ วันนี้นะครับผมได้โอกาสแล้วนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวคอยติดตามกันเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบคร่าวๆก่อนนะครับเกี่ยวกับการนะครับ การต่อนะครับ เนาะแผงโซลาร์เซลล์เข้าบอร์ด high volt นะครับผมเนาะ high volt inverter นะครับตัวนี้นะนะครับผมเนาะถ้าเรามีแผงอะมอร์ฟัสนะอันนี้คือผมปริ้นมานะ นี่นะครับผม อันนี้จะเป็นร้านที่ผมซื้อมานะนะครับผมเนาะถ้าเป็นบอร์ดอะมอร์ฟัสในแผงอะมอร์ฟัสนะครับเนาะเราก็ต่อ เอ่อบวกลบบวกลบบวกลบกันมานะครับผมนะเป็นการต่ออนุกรมสี่แผงนะครับผมตัวอย่างนะครับ เช่นนะครับแผงหนึ่งร้อยสี่สิบวัตต์นะครับ วี โอ ซี เท่ากับเก้าสิบ แอล เอ็ม พี เท่ากับสองแอมป์นะครับเราก็ต่อมาอย่างนี้เลยนะต่ออนุกรมบวกลบบวกลบบวกลบมาสี่แผงนะครับผมเนาะเก้าสิบโวลต์สี่แผงก็เท่ากับสามร้อยหกสิบโวลต์ ดี ซี นะครับผมเนาะ อย่าให้เกินนะครับไม่เกินสี่ร้อยโวลต์นะนะครับอย่าให้เกินนะนะครับถ้าเกินไปปุ๊บเดี๋ยวบอร์ดจะรับไม่ได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวบอร์ดจะรับไม่ได้นะ นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับสี่แผงอนุอนุกรมกันนะครับ นะครับเรียกว่าหนึ่งแบบแบบหนึ่ง string นะครับผมเนาะ นะครับอย่าให้เกินนะสี่ร้อยโวลต์นะครับผมเนาะ อ่าสี่แผงมอฟัดนะครับมันสามารถดันได้นะ นี่ครับตามคู่มือบอกมานะนี่นะครับผมเนาะแล้วก็นะครับ จะต่อแบบ นะครับต่อแบบเพิ่ม string ก็ได้นะนะครับ เอา string มาขนานกันนะครับเพื่อเพิ่มกำลังนะนะครับผมนี่นะครับ ลักษณะการต่อเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ หนึ่ง string ก็สี่แผ่นนะครับสี่แผงนะบวกลบบวกลบนะครับ แล้วก็ string ที่สองก็บวกลบบวกลบบวกลบนะครับผมเนาะ นะครับแล้วก็ string ที่สามก็บวกลบบวกลบแล้วก็นำมาขนานกันนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับบวกนะมาใส่บวก นะครับบวก string ที่หนึ่งมาใส่ บวก string ที่สองนะครับแล้วก็มาใส่บวก string ที่สามนะครับแล้วก็ออกมายัง บวกของ high volt นะครับบอร์ด high volt นะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ string ที่หนึ่งนะครับฝั่งลบนะครับ ก็มา จำเข้ากับ string ที่สองนะครับแล้วก็ตัว string ที่สองก็มาจำเข้ากับตัว string ที่สามนะครับแล้วก็ต่อออกมาลบนะครับนี่นะครับต่อมาลบนี้ก็เข้าบอร์ด high volt เลยนะครับผมเนาะเป็นการเพิ่มกำลังนะครับผมตามคู่มือมันอย่างนี้นะนะครับมันบอกมาอย่างนี้นะ อ่ะวันนี้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะลองต่อแผงอะมอร์ฟัสดูนะครับไล่ตั้งแต่สามแผงสี่แผงห้าแผงนะ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะต่อเข้าบอร์ดนะครับผมจะวัดดูก่อนนะไม่ใช่ว่าผมสุ่มสี่สุ่มห้าต่อเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวไฟแรงดันมันเกินนะครับเดี๋ยวบอร์ดมันจะรับไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะไหม้เอานะครับผมเนาะ ก็เดี๋ยวผมมาอธิบายคร่าวๆก่อนละกันนะครับ ซึ่งบอร์ดตัวนี้นะครับผมบอกก่อนนะผมดูจาก YouTube นะครับ อาจารย์ท่านที่ทำใน YouTube นะครับเนาะท่านชำนาญการทั้งหลายแหล่นะครับผมผมก็ดูกลับไปกลับมาแล้วก็นำมาวิเคราะห์นะครับแล้วก็นำมาลองต่อดูนะครับ อันนี้คือผมต่อครั้งแรกนะต่อครั้งแรกจริงๆนะครับผมผมดูจาก YouTube หลายๆช่องนะครับที่เขาต่อไว้นะ นะครับผมเนาะก็ นะครับมาจากแผงตัวนี้นะครับก็จะผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้นะแล้วก็ผ่าน surge กันฟ้านะครับฟ้าผ่านะ นะครับแล้วก็มาที่ไดโอดนะครับนี่นะ นะครับ ไดโอดซึ่งผมอธิบายไปแล้วนะมันมีอยู่ห้าขานะครับฝั่งนี้ก็จะเข้าบวกลบนะครับ Input นะครับ Input จากฝั่งของ ดี ซี นะครับไฟ ดี ซี มาจากแผงนะ นี่นะครับผมส่วนสองอันนี้นะครับสองตัวนี้จะเป็นไฟ เข้ามาจากการไฟฟ้านะครับเป็น เอ ซี นะ แอล เอ็น นะครับผม line กับ neutral นะครับผม neutral นะ นี่นะครับผมเนาะพอฝั่งออกนะครับอ่าผมบอกก่อนนะ ไอตัวเอ่อ ตัวไดโอด bridge ตัวนี้นะครับมันจะทำหน้าที่ผสมไฟนะครับระหว่างไฟ ดี ซี กับไฟ เอ ซี แล้วก็ออกมาเป็นไฟ ดี ซี ออกออกเป็นไฟ ดี ซี นะครับผมเนาะมันไม่ได้ออกเป็นไฟ เอ ซี นะครับออกเป็นไฟ ดี ซี นะ นะครับผมโดยนะครับ เอ่อ input ดี ซี เข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ input เอ ซี เข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ออกไปใช้งานคือสองขานี้นะครับสองขานี้นะนะครับจะเป็น ลบแล้วก็บวกนะครับผมลบก็คือ นี่นะครับลบใช้ใช้ขานี้เลยนะครับจุ่มเข้าด้วยกันเลยนะบวกก็จุ่มเข้าด้วยกันเลยนะครับในที่นี้ของผมนะของผมจะจะผ่านตัวนี้นะครับคาปาตัวนี้นะ นะครับซึ่งผมขนานคาปานะครับแล้วก็มาเข้าตัวนี้แล้วก็ออกมานี่นะครับ ออกมานี่นะครับออกมาปุ๊บแล้วก็มาเข้านี่ครับ มาเข้าบอร์ดไฮโวลต์นะครับบวกลบนะนะครับนี่นะครับ ปุ๊บบวกลบมาเข้านี่นะครับผมเนาะ แล้วก็ พอมันออกจาก ฝั่ง Input ก็ต้องมา Output Output มันจะเป็น ดี ซี นะครับเอ้ยมันจะเป็น เอ ซี นะครับ นี่นะครับ เอ ซี ก็คือ Line กับ Neutral นะครับผม เนาะอันนี้ก็จะเป็น Neutral อันนี้จะเป็น Line นะครับผมมาเข้า เอ่อ Chino Timer นะครับผมเนาะ Chino Timer นะครับจะเป็นตัวกำหนดนะครับ ว่าไฟเกินไหมไฟกระชากไหมนะครับเนาะตัวนี้จะเป็นตัวกำหนดนะครับ เนาะมันสามารถตั้งได้นะเดี๋ยวผมกำลังศึกษาอยู่นะครับเนาะก็มาเข้า in Chino Timer นะครับแล้วก็ออกไปใช้งานนะ นะครับก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะ นะครับผมเนาะ และทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองต่อแผงอะมอร์ฟัสสามแผงดูนะลองดูนะครับว่าบอร์ดมันจะทำงานไหมบอร์ดตัวนี้นะครับบอร์ด high volt ตัวนี้นะ อ่ะโอเคครับผมขอเวลาต่อแป๊บนึงครับผม อ่าเดี๋ยวมาต่อกันนะครับกับบอร์ด high volt นะอ่าตอนนี้นะครับผมต่อแผงอะมอร์ฟัสนะครับสามแผงนะสามแผงนะครับ โดยนะครับโดยต่ออนุกรมกันมานะครับสามแผงครับก็เวลานี้นะครับก็เป็นเวลาเที่ยงนะนี่นะครับผม นี่นะครับ เที่ยงกับอีกเจ็ดนาทีนะครับผมเนาะก็แดดก็ เดี๋ยวหุบ เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวไม่จ้านะครับแดดก็หลัวๆนะครับวันนี้ฟ้าหลัวมากเลยนะครับไม่รู้ว่าเอ่อแรงดันมันจะมาเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมวัดให้ดูก่อนนะครับผมเนาะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับสังเกตที่มิเตอร์ตัวนี้นะ ครับ อ่ะบวกลบนะครับ อ่าไฟมานะครับไฟมาสองร้อยหกสิบนะครับแรงดันมาจากแผงมอฟัดนะ สองร้อยหกสิบจุดสอง โวลต์นะครับนี่นะครับ เวลาเที่ยงนะครับตอนนี้นะ อ่าทีนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอ่อเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับให้มัน run ระบบทุกอย่างเลยนะครับในนี้นะ อ่ะ อ่านะครับเมื่อกี้ไฟมาสองร้อยหกสิบโวลต์นะครับผมเดี๋ยวจะเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับเพื่อให้ทุกอย่างมัน run นะครับ มาดูกันนะครับว่าเอ่อเดี๋ยวผมจะวัดไฟทั้งไฟขาเข้าแล้วก็ไฟขาออกจาก ที่มันแปลงมาเป็นไฟ ดี ซี นะมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับผมอ่ะโอเคครับผม สับเบรกเกอร์ขึ้นครับ อ่านะครับ อ่านะครับสับขึ้นแล้วนะ อ่าเดี๋ยวดูนะครับว่าไฟมาเท่าไหร่นะครับ อ่าไฟมันออกเท่าไหร่นะ อ่าเห็นไหมครับผม เดี๋ยวขอวัดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ อ่าไฟ drop ลงนะครับเหลือสองร้อย สองห้าแปดนะครับเหลือ สองร้อยห้าสิบแปดจุดสาม โวลต์นะครับผมเนาะ อ่ะเดี๋ยวลองมาวัดที่ เอ่อไดโอดนะครับ อ่า วัดที่ไดโอดก็เหลือสองร้อยห้าสิบแปดเหมือนกันนะครับผม นะครับ อ่าเดี๋ยววัดฝั่งออกนะครับเหลือจะเหลือเท่าไหร่นะครับสองห้าแปดไหมนะครับผม อ่านี่นะครับ อ่าสองห้าเจ็ด สองห้าแปดประมาณนี้นะครับแล้วแต่แดดนะ นะครับผม อ่ะเดี๋ยว จะวัดไฟอีกตัวหนึ่งละกันนะเป็นไฟ เอ่อเข้านะครับไฟ ดี ซี เข้าเอ่อ ตัวอินเวอร์เตอร์ละกันนะ ตัวอินเวอร์เตอร์ high volt นะครับมาดูกันนะครับว่าจะเหลือเท่าไหร่นะ แป๊บนึงนะครับ ไฟเหลือเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ไฟเข้านะ เหลือเท่าไหร่ เหลืออยู่สองร้อยห้าสิบหกนะครับตามแดดนะสองห้าหกนะครับผมเนาะอ่ะมาดูฝั่งออก ออกที่เป็นเอ่อ เอ ซี นะครับผมเนาะ นะครับชิโน timer นะครับโชว์นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับทำไม เวลามันแปลงออกมานะครับเป็นไฟ เอ ซี ทำไมมันได้น้อยนะครับผมอ่ะ อ่ะ line กับ neutral นะครับผม line กับ neutral นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ มิเตอร์อ่านได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับในชิโน timer อ่านได้หนึ่งร้อยแปดสิบสามนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบจุดหนึ่งนะครับไม่ถึงสองร้อยยี่สิบนะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับแรงดันแรงดันจากแผงอะมอร์ฟัสนะครับมันอาจจะ มาไม่เต็มเหมือนที่เขาว่านะครับนี่นะครับเหมือนที่เขาว่านะ มันต้องเกินนะครับมันต้องเกินสามร้อยหกสิบนะมันต้องมันต้องมาประมาณนี้นะครับ เนาะสามร้อยหกสิบโวลต์ ดี ซี นะครับผมตอนนี้ผมต่อแค่สามแผงเองนะ สองแผงมันก็มาสองร้อยกว่าโวลต์นะครับสองร้อยหกสิบโวลต์นะ นะครับพอมันแปลงไฟออกมาเป็นไฟ เอ ซี แล้วนี่ครับมันได้หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสามโวลต์นะ เป็นไฟ เอ ซี นะครับผมเนาะ นะครับ อ่าเดี๋ยวผมวัดจากมิเตอร์ให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผม อ่านี่นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ นี่นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์ เอ ซี นะครับผมเนาะ อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มแผงเข้าไปอีกหนึ่งแผงนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับโวลต์เอ่อ เอ ซี นะครับโวลต์ขาออกมันจะได้เท่าไหร่นะมันจะถึงสองร้อยยี่สิบไหมนะครับผมเนาะมันจะได้แรงดันเท่ากับไฟบ้านไหมนะครับผม ขนาดสามแผงนะมันยังได้ประมาณนี้เลยนะครับสองร้อยหกสิบโวลต์นะ สองร้อยหกสิบโวลต์ ดี ซี นะครับผมพอผ่านตัว บอร์ด high volt นะครับออกแปลงออกมาเป็น เอ ซี แล้วมันเหลืออยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์นะครับผมเนาะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมไปเพิ่มอีกแผ่นหนึ่งนะครับผมไปสี่แผ่นนะ
อ่านะครับผมอยู่บนหลังคานะ บนหิ้งนะครับสี่แผงคราวนี้ ตรงนี้หนึ่งสองนะครับฝั่งนั้นอีก เอ่อ อีกสองนะครับฝั่งนู้นนะ แผ่นนั้นอีกสองนะครับ เป็นสี่แผงนะครับสี่แผง นี่นะครับไม่จกตานะสี่แผงนะครับผม อ่าต่อ อนุกรมนะครับนี่นะครับ อนุกรมนะครับมานี่ปื๊ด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 มานี่นะครับผม อ่า มาเข้านี่นะ มาเข้าเบเกอร์นะครับตัวนี้นะนะครับผม เนาะ
มาเดี๋ยวมาต่อกันนะครับผมเนาะ ก็เกือบจะบ่ายโมงแล้วนะครับผมเนาะ นะครับอีกสิบนาทีนะครับบ่ายโมงเนาะ อ่ะตอนนี้นะครับผมต่อ สี่แผงนะครับผมเนาะสี่แผงมาดูนะครับว่า ไฟมันจะออกเท่าไหร่นะครับแรงดันมันจะมาเท่าไหร่นะ มันจะสามารถดัน บอร์ดอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์นะครับได้ไหมนะอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมสี่แผงสี่แผงจะได้เท่าไหร่ อ่าแรงดันนะครับ แรงดัน สามร้อยสี่สิบเจ็ด จุดสอง โวลต์นะครับผมนี่นะ นะครับแรงดันจากสี่แผงนะครับ เนาะ สามร้อยสี่สิบเจ็ด เหมือนที่มันบอกนะครับ เนาะ ต้องไม่เกินนะครับต้องไม่เกินสี่ร้อยโวลต์นะครับผมเนาะอันนี้ก็อยู่ใน เล้งอยู่นะครับอยู่ในข้อกำหนดที่มันบอกอยู่นะสามร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับผมได้อยู่ได้อยู่ นะครับผมเนาะ อ่านะครับ เดี๋ยวจะลองรันเบรกเกอร์ขึ้นนะครับผม สังเกตที่ชิโนทัมเมอร์นะครับว่ามันจะ ไฟ เอ ซี นะครับมันจะออกเท่าไหร่นะสี่แผงนะครับผมเนาะ อ่ะ run ครับ อืม อ่าเครื่อง run ครับผม ไฟติดนะอ่าออกครับออกเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบหก ยี่สิบห้านะครับนะครับได้อยู่ได้อยู่สองร้อยยี่สิบห้านะครับ ได้อยู่นะครับผมนี่นะครับสามสี่แผงนะครับ ต่ออนุกรมกันนะครับผมเนาะ ไฟก็จะได้อยู่สองร้อยกว่านะครับก็ น่าจะเป็นไฟที่ออกมาเป็นออกมาเป็นไฟ เอ ซี แล้วนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะว่ามัน ได้จริงหรือเปล่าครับชิโนทัมเมอร์ที่มันวัดได้นะสองร้อยยี่สิบห้าโวลต์ เอ ซี นะครับผมอ่า อ่าดูนะครับผม แป๊บนึงนะ นี่นะครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ดโวลต์นะครับ เนาะสองร้อยยี่สิบเอ็ด สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับผม นะอันนี้คือไฟออกนะ ไฟ เอ ซี ออกนะครับ นะ เอ ซี ออกนะครับอ่าเดี๋ยวดูนะครับเข้าเท่าไหร่ อ่าเดี๋ยวดูนะครับเข้าเท่าไหร่ อ่าสองร้อยยี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะครับ นี่ครับออกมาจากมันแปลงมาจากเอ่ออินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์นะ นะครับ แปลงออกมาจากไฟ ดี ซี มาเป็นไฟ เอ่อ ดี ซี นะครับผม ไอแปลงจาก ดี ซี เป็น เอ ซี นะครับ นะครับได้สองร้อยกว่านะครับสองร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับสองร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดได้อยู่นะครับผมเนาะอันนี้คือผมยังไม่ได้ต่อโหลดนะครับผมเนาะ นะครับผมต่อสี่แผงนะสี่แผงอะมอร์ฟัสนะครับผมได้อยู่นะครับ คือความตั้งใจของผมนะที่ผม เล่นตัวไฮโวลต์นะครับผมเนาะคือผมจะไปดันแอร์นะครับจุดหมายสูงสุดของผมเลยเป้าหมายของผมเลยนะผมจะลองดันแอร์แอร์ fixed speed นะครับ เก้าพัน บี ที ยู นะครับผมเนาะ โดยที่ไม่ต่อผสมไฟบ้านเลยนะครับจะต่อจากแผงเพียวๆเลยนะครับผมเนาะสี่แผงนะครับผมเนาะ นะครับก่อนที่จะไปต่อ ระบบแอร์นะครับเดี๋ยวจะเอ่อต่อ เป็นเอ่อพวกสวงสว่านนะครับต่อจากโหลดที่เป็น เอ่อโบวง blower นะครับผมเดี๋ยวลองดูก่อนเนาะว่ามันจะ เอ่อใช้งานโหลดพวกนั้นได้ไหมนะครับกำลังไฟมันจะพอไหมนะครับผมเนาะ นะครับอันนี้คือผมยังไม่ได้ต่อโหลดนะครับไฟมันก็มาเต็มนะ สองร้อยกว่านะครับเป็นไฟบ้านนะเป็นไฟ เอ ซี นะครับเดี๋ยวจะลองต่อโหลดดูนะ อ่ะโอเคครับเราเอาไว้เป็นคลิปหน้าแล้วกันนะคลิปนี้อาจจะยาวไปนะครับผมเนาะ อ่ะโอเคครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ